สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับใครครับ
น้อง
น้องอะไรครับ
น้อง
เอ่อช่องช่องอะไรครับช่อง
ลูกโป่งจีจี
เอ่อมาพบกับน้องโคโค่และพี่
แล้วไปจี
โอเค อันนี้น้องมาเล่นอะไรครับ
พอใช้เลย
โอ้น้องซื้อมอเตอร์ไซค์มาใหม่นะ เป็นมอเตอร์ไซค์แบบขับได้ด้วยไหน กดบิดที่มันชาร์จไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ชาร์จไฟฟ้าอุ้ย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 มีไฟด้วยมีไฟด้วยอ่ะโอ้ยมีไฟด้วยโอ้ยมีไฟข้างหน้าด้วยโอ้ระวังชนนะ อ่าอุ้ยเล่นไปเล่นไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย เลี้ยวเลย ว้าว เออ ว้าวน้องเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยโอ้ยโอ้ยมีไฟด้วยมีไฟด้วยอุ้ยไฟสีชมพูไฟสีชมพูมีเพลงไหมรู้สึกมีเพลงด้วยน้องเปิดเพลงแล้ว อุ้ย โอ้ โอ้ยมีเพลงด้วยมีเพลงระวังหลังครับระวังหลัง โอ้ยเพลงอะไรอ่ะ A I M G O โอ้ บึ้นบึ้นดังเลยดังเลย
อ้าว
เอามา โอ้เป็นรถนะนี่เป็นรถรถอะไรครับเป็นรถ chopper นะมีไฟด้วยตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเออตรงนี้
ไม่ใช่ลูกเตอร์
ล้อ อ๋อ
น้ำ
โอ้นี่นี่ปุ่มกดอยู่ตรงนี้ปุ่มกดโชว์ให้เพื่อนๆหน่อยโอ้ยมีมิเตอร์บอกด้วยมิเตอร์ไมค์
ฮะเดี๋ยว
ขอดูเผื่อเธอยอม ซิ่งไปเลย ขอดู เธอยอมไม่ได้ร่างกาย แต่เธอกำลังไป ว้าวอุ้ยตรงนี้มีตรงนี้เปิดได้เปล่าอ๋อตรงนี้เปิดได้โอเค ตรงนี้เปิดได้นะเออ
ไม่เปิด
อ๋อไม่เปิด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  อ่าปิดไปครับ เป็นไฟหลากสีนะ ว้าวน้องขับน้องขับไหน พุ่งเข้ามาหาพี่สิ
อันนั้นอันนั้นสีฟ้า
นะ
อันนั้นสีฟ้า
ครับพุ่งเข้ามาหาพี่สิ
สีฟ้า
ครับ
อันนั้นสีฟ้า
พุ่งเข้ามาเลย นี่ อืม ชิว เอ
นานาจะไม่ได้จะมา
อ่ ว้าวพุ่งไปเลยนะครับว้าวโอ้ยเกือบชนพี่แล้วเกือบชนแล้วเกือบชนตากล้องนะ เลี้ยวเลี้ยวมั่งนี่น้องอย่าทางตรงอย่างเดียวไหนน้องเลี้ยวเป็นวงกลมให้ดูหน่อย เอ้าชนกำแพงแล้ว ระวังนะมันเป็นรถรถไฟฟ้านะชาร์จต้องชาร์จแปดชั่วโมงนะ โอเคพุ่งไปต่อเลยเลี้ยวเลี้ยวเออเลี้ยวบูน อึ๊บอึ๊บ ไปถอยหลังถอยหลัง อืม อืมระวังหลังระวังหลัง เลี้ยวเลี้ยวเลย เลี้ยวเลยครับเลี้ยวเลย อืม นี่โอ้ โอ้ระวังหน้าระวังหน้าอืม โอ้ไปเลยซิ่งไปเลย เย้ ว้าว อุ้ย มาคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด
โอเค
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับปิดกล้องเลย